คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปลันลากาบสาวชอบไม่ชอบ คนไหนที่ขอเบอร์ เราเพิ่งเจอไม่ให้เบอร์อย่ากดเล่นตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษเที่ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ ฉันไม่ใช่หญิงเจ้าชู้ฉันไม่ใช่หญิงเล็บหลูแต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเลิกลา
โอ้ย
เบื่อกันบ้างเป็นบางเวลา
อาชาชาชา
อิสระแบบผู้หญิงลันลาถึงไม่แลไม่สวยปานนางฟ้าฉันเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่ฉันจะพา อายไปขึ้นสวรรค์
เนี่ยโนราปีนี้
หน้าเวทีและถึงไหนถึงกันคนคออ่อนก็แข่งกับฉันคนคออ่อนก็ถอยไปละกันขอหนึ่งวัน
ขอเลยจ้า
ขอให้ฉันลันลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเล่นลูกแต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเลินลาดื่มกันบ้างเป็นบางเวลา
กูจะได้รู้ว่าเดี๋ยวนี้
อิสระแบบผู้หญิงลันลาถึงไม่เล่นสวยปานนางฟ้าถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาฉันจะพา ไอ้ไปขึ้นสวรรค์หยุดก่อนหยุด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 ก่อน นี่มึงมานี่สิ
พักนี้ผมมาเล่นเรื่องนี้นะ
ทำไม
เจอสองครั้งแหละ <laughs> คุณพลสุริยาเป็นนักเรียนบ้าง <laughs> คุณพลสุริยาเป็นนักร้องบ้าง เฮ้ย
เนี่ยเขาอยู่เกาหลีเขาเพิ่งกลับมาเขาชื่อยุงชุมจัง
เกาหลีที่ผายอะไรกระโตะนั่นมันญี่ปุ่น
เอาตายแล้วอุ้ยมันญี่ปุ่น
เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
เกาหลีอะไร
เดี๋ยว
เดี๋ยวอ๋อ ตาลาเฮโย ตาลาเฮโย
อันนี้กัน อันนี้กระโตนี่มันญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอวะ
อาริกาโตมันญี่ปุ่นนะเนี่ย
ตายแล้วกู มึงไม่บอกกูเลยเนี่ย
ทำไมเล่า
ดิฉันมาจากประเทศเกาหลี
เกาหลีอะ
เกาหลีอะ ก็จะขอคือเฝ้า
ลอง ขอเลยนะฮะ
อะไร
ขณะนี้มีเกาหลี
เอ๊ะ
อ๋อติดเกาหลีอะเพราะเกาหลีจะพูดเนี่ยเสียงแข็งๆอะ
เอากูว่าไม้ตัวเนี้ยไปเติมแก๊สดีกว่าป่ะ
ประมาณ
ใช้ถ่านเลย
ชาวต่างชาติอยากจะมาขอชมบุญบารมีพระองค์ท่านเมียค่ะ
มีชาวต่างประชาติ
ต่าง
ต่างประเทศ
เพื่อจะมาขึ้นเป้า
มีชาวต่างชาติมาจากต่างประเทศ
เขมรมาแล้ว
เขมรมาแล้ว
จีนมาแล้ว
จีนก็มาแล้ว
เวียดนามมาแล้ว
อ่าฮะ
ลาวก็มาแล้ว
ลาวก็มาแล้ว
โดยเฉพาะคนนี้มาจาก
สลาเฮโย
สลาเฮโย
อ๋อ เราต้อนรับชาวต่างประเทศที่อยู่ในเขตอาเซียน
ครับผม
ทุกคนแต่ถ้ายุโรปฉันไม่เอานะ
ได้ ไม่เอา
เพราะตอนอยู่บอลยูโรกูโดนไปเยอะ
ไม่เอานะโอ้ยอย่าพูด
ค่ะพระยา
คือฟาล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 า
อันนี้เป็นคนเกาหลีหรือคนพม่าวะเนี่ย
เกาหลีเกาหลี
เกาหลีนะ
กาเหลียวพวกลิ้นแข็ง
เออคนเกาหลีนะไม่ใช่พม่านะ
ไม่ใช่
พม่าอีกอย่าง
ไม่ใช่พม่าเลยไม่ใช่พม่า
ไม่ใช่พม่านะ
ฟังสำเนียงออกไปทางสวนพึ่งว่ะ
เอ้ยเอาเดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อเหรอ
อันนี้มันลุกลิกลุกลิกเว้ย
อะไร นี่เร็วๆ
อะไรอีนี่อีตัวนี้จะหลอกแหลกอีตัวนั้นนะ
อะไรว่าเอาอะไรอีก
นั่งอยู่ตรงนี้ก็ดี
กูเจอ2-3 โลแล้ว
สลายเยอะ
โอ้ยกูจะ
สลายเยอะ
อันนี้คือท่าอะไรอ่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อย่างนี้เราก็ต้องสวัสดีตอบเขา
ต้องสวัสดีตอบ
ในธรรมเนียมของเรา
ในธรรมเนียมของเราเราต้องสวัสดีตอบเขา
จ้า
โอ้ไม่ต้อง
เขามาอะไรเฮโยเฉย
มึงยังเล่นได้เลย
ไม่ต้องแบะเหลี่ยมขนาดนี้
นี่ดีนะติดเองนะ
เดี๋ยว สบายแล้ว
คนนี้เกาหลีเขาชื่อจูซ
อีกไม่กี่วันเดี๋ยวไปเจอคณะนู้นอีกมันจะเล่นอรุชาติยังไง
นี่มาจากไหนเนี่ย
มาจาก
ดีท่ามาจากเกาหลี
มาจากเกาหลี ชื่ออะไรเหรอ
อะไรนะ
ชื่อยุง
ยูชุมจา
ยุงชุมจัง
ยุงชุมจังแล้วมึงไม่ใช้ใบก้อนแล้ว